วันนี้เจอกันอีกนะ เพื่อนๆ
ก็คลิปนี้เป็นพระองค์ขาว
ครับ
ขาวแล้วก็เวลาเรามองกับโทรศัพท์อย่างนี้ก็เหมือนพระใหม่เนาะ
เนื้อ พระใหม่เลย <laughs> แต่ถ้าขึ้นกล้อง
<laughs> ถ้าขึ้นกล้องแล้วก็
ความคิดจะเปลี่ยนทันที
ใช่เพราะดูเนื้อก็รู้แล้วเนาะ
ครับครับ คนถ้าศึกษากันอ่ะจะรู้
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าเข้าขึ้นกล้องเลยเนาะ
เอาขึ้นกล้องนะไอ้ให้เพื่อนๆดูเนี่ยว่าว่ามันจะต่างกันไหม
ขึ้นกล้องดีกว่า เพราะว่า บาง
ครับ
บางท่านนั้นเห็น พระแล้วเนื้อใหม่เนื้อใหม่
เนี่ย <laughs> ใช่ใช่เอาเอาเอาลองดู
<laughs> ครับครับ อ่ะ แล้วก็ขึ้นกล้องดีกว่านะ
อ่า ครับ พระไม่ได้ใช้ก็อย่างนี้แหละ
นี่ ใช่พระนี้คืออยู่กับหิ้งเก็บไว้กับหิ้งนะเพราะว่า
พระหิ้งเลยครับ
ถ้าพูดง่ายๆก็เป็นพระยุคต้นนั่นแหละ
ครับ
ยุคต้นนี้ก็ ตัดขอบชิดด้านข้างสองข้างนะ
ครับ
แล้วก็เกศจะไม่ทะลุซุ้ม
ครับ
ทรงพระนั้นจะเป็นทรงกระบอก นะ
ครับใช่ครับ
แขนฝั่งหนึ่งจะโค้ง
ครับ
แขนฝั่งหนึ่งจะหักมุม
ครับนี่ตามตำรา
ครับพระชุดนี้
ครับ
ครับแล้วก็ ปลายเกศนั้นจะเอียงเอียงหน่อย
ครับ
นะแล้วก็ หน้าประพักของพระนั้นจะกลม
ครับ
เหมือนลูกมะตูม
ครับถูกต้องเลยครับถูกต้องครับ
นะ ก็จะให้สังเกตดูพระองค์นี้นะครับ
ครับพระยุคต้นนะ ครับเห็นไหมดูเนื้อเห็นไหม
เวลาขยายอย่างนี้
อ่ามัน
ก็เห็นว่าเนื้อนั้น
พระร้อยกว่าปีอ่ะ
มีรอยแตกนะรอยแตก
ครับ
ครับถ้า จะเล่นพระเล่นอะไรก็มาสังเกตดูที่เนื้อของพระ
ครับเพื่อนศึกษากันดูดีนะครับ ดูเนื้อหามวลสารครับ
แล้วพระนั้นจะเก่า
ครับ
ดูดูด้านล่างนะครับ
อ่าอ่าเนี่ย
จะเห็นว่าเป็นเส้นบังคับพิมพ์
เนี่ย อ่าใต้ฐานสุดนะเห็นไหม
ใต้ฐานสุด
สวยงามไหมเนี่ยเนี่ยทีเด็ดเลยอ่ะ
ใช่
นี่ฮะ
ด้านล่าง
อ่าดูฮะใต้ฐานเลย นี่ฮะ
กล้อง
ครับอ่าแล้วลองเอากล้องอ่ามันมันไม่ชัดเอาต้องเอากล้องกล้องขึ้นให้เพื่อนๆดูอ่ะ
พลิก พลิก
อ่า เห็นไหมเห็นไหมละฮะนี่ เนี่ยฟาร์มเก่าเม็ดดำเม็ดแดงมีหมดเห็นไหมฮะ แตกลายงา ร่องรอยพระเก่าเก็บมองที่แรกเห็นนี่โอ้พระใหม่
พระใหม่ มองมองกับสายตาว่าพระใหม่
<laughs> นี่ฮะ ครับ
เวลาเข้ากล้องแล้วนี้เห็นชัดเจน
คนละเรื่องเลย
ครับ
ครับดูนะฮะ
ชัดเจน
ดูเนื้อหามวลสาร
นี้ เป็นเป็นองค์แรกที่หยิบมาให้ดูก่อนแล้วก็ไล่ให้ดูตามซุ้มนะครับตามซุ้มบริเวณของพระ
ครับ
จะส่งให้ดูทั่วๆครับ
ครับ ครับ ตั้งแต่ฐานชั้นล่างจนถึงชั้นบนเห็นไหมฮะ ร่องรอยก็สมสัดส่วนนะฮะพระยุคต้น
แล้วก็พลิกมาดูด้านหลังอีกครั้งหนึ่งเนาะ
นี่ฮะ ด้าน อ้าวอ้าว
ด้านหลังดู
ด้านด้านข้างก่อนอ่าด้านข้างนี่แหละด้านข้างอ่าอ่าให้เพื่อนๆดูส่งขึ้นกล้องสักหน่อย
ด้านข้าง เดี๋ยวส่องด้านข้างให้ดู
ครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมฮะรอยยุบรอยย่น
ครับ
นี่ฮะ มีพระร้อยกว่าปีต้องอย่างนี้ฮะ <laughs> อ่าด้านหลังอ่า
ก็ด้านหลัง
ด้านหลังนี่เอกลักษณ์เลยนะอาจารย์ปูนี่นะเนี่ยร่องรอยดีแหละ พระชุดนี้หยิบมาองค์ไหนก็ด้านหลังอย่างนี้หมดนี่ฮะ นี่ฮะร่องรอย
เป็น องค์แรกที่หยิบมาให้ดู
ครับ ครับอ่า
แล้วก็จะให้ดูองค์ที่สอง องค์ที่สองก็เหมือนใหม่
อ่า
เวลามองอย่างนี้จะเหมือนใหม่มาก
<laughs> มองไกลๆอ่า
เวลาเข้ากับกล้องฉายครับ ผมจะส่องให้ดูกับกล้องฉายหรือว่าดูผ่านผ่าน
อ่า อ่าเห็นไหมฮะ
ผ่านโทรศัพท์มือถือก็ได้ เห็นไหมครับว่าพระนั้นอายุนาน
ร้อยกว่าปีอ่ะ
ร้อยกว่าปี
ครับ
แล้วเห็นสังเกตรอยแตกไหมครับ รอยแตกนี้เห็นไหมว่าแตกไปคนละอย่างเลย รอยแตกนะ
ครับ แต่ละองค์ไม่เหมือนกันฮะอาจารย์ปูครับไม่เหมือนกันเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ฮะ
ไม่เหมือนกันครับแต่ละองค์จะไม่เหมือนกัน
แต่ทีเด็ดน่ะต้องด้านด้านล่างใต้ฐานสุดเห็นไหมไงเห็นไหมเส้นบังคับพิมพ์เห็นไหม
เส้นบังคับพิมพ์
อ่าเนี่ยเนี่ยพระชุดนี้ต้องอย่างนี้หมดฮะ เนี่ยอาจารย์ปูลองชี้ให้เพื่อนๆดูสักหน่อยนะฮะ นี่ฮะเอกลักษณ์เลย นี่ฮะ
นี่
อ่า
เส้นตรงนี้
อ่านี่เป็นทีเด็ดเลยนะ
จะมีเส้นบังคับมาอีกเส้นหนึ่ง
<laughs> ครับ ครับนี่ฮะ
แล้วก็ดู ดูดูฝั่งนี้นะครับ แขนฝั่งนี้จะมน ฝั่งนี้จะมน
อ่าจะกว้างกว่าว่างั้นอ่ะกว้างกว่า
ใช่ ฝั่งฝั่งด้านนี้จะหักศอก
ฝั่งขวา ฮะ
ฝั่งนี้จะหักศอก
ครับ
ครับ แล้วก็
ด้านหน้าก็แตกลายงาเห็นไหมไม่เหมือนกันกับองค์เมื่อกี้อ่า
ใช่ นี่ความเตะเตะของพระ
ครับ เนี่ยฮะร่องรอยความเก่า
แล้วก็มียุบด้วย
ครับบอกถึงอายุ
องค์นี้มียุบด้วย
ครับ ครับ เนี่ยดูด้านข้างให้เพื่อนดูด้านข้างสักหน่อยไหมอ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
ด้านข้าง นี่ก็รอยแตก
ดูพรุนเนี่ยฮะนี่ธรรมชาตินะนี่ฮะ ธรรมชาติฮะ
มวลมวลสารจะเล็กนะ
ครับผมครับครับเป็นพระเนื้อเก่งฮะเนื้อเก่งมากเลย
มวลสาร
เห็นไหมฮะเห็นเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะฮะนี่นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย โชคดีมากเลยองค์นี้ที่ได้เห็นมวลสารเนื้อข้างในเห็นไหมอาจารย์ปูเห็นไหมฮะ
ใช่
นี่ฮะแล้วด้านข้างเนี่ยเม็ดดำเม็ดแดงเขามีหมดฮะ
อันนี้ก็ มีหมด
นี่มีหมด นี่ฮะ ดูด้านหลังด้านหลังให้เพื่อนดูด้านหลังที่เห็นไหมด้านหลังจะเหมือนกันหมดอ่าเห็นไหมเป็นร่องขีดขีดขีดมาเนี่ยออกมาจากบล็อกสมัยนั้นน่ะ
ด้านหลัง
อืม
คือพระนี้อยู่อยู่กับหิ้งเนาะ
ครับอยู่กับหิ้งเลยฮะอาจารย์ปูพระไม่ได้ใช้อ่ะ
แล้วก็ องค์ที่สามอ่ะ
อ่าดูนะฮะ
จะมาเปรียบเทียบกันดูองค์ที่สามที่เห็นว่ารอยแตก
อ่า อ่า
นะจีแล้วก็มีน้ำมันตั้งอิ้วเยิ้มขึ้นมากับองค์พระก็มีองค์นี้
ครับ เนื้อมันหนึกนุ่มว่างั้นอ่ะดูแล้วเพลินตา
ใช่ เลือนตา
ยิ่งส่องอ่ะถ้าส่องกับกล้องดีๆแล้วมัน <laughs> พูดง่ายๆแล้วมันอ่ะเพลินเห็นไหมดูด้านข้างไหมอาจารย์ปู
ด้านข้าง นี่ด้านข้าง
ให้ดูใต้ฐานอีกนิดใต้ฐานชั้นล่างสุดอ่ะเส้นบังคับพิมพ์เห็นไหม
ด้านหน้า
เงียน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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมทุกองค์พระพระพิมพ์นี้ต้องมีทุกองค์
นี่ดูหน้าของพระนะ
ครับ
ครับ จะกลม ครับ แขนฝั่งหนึ่งจะหักศอกนะครับจำพระไว้เวลาเล่นยุคต้นนะครับ
ครับ ครับ
ยุคต้นเกศจะไม่ทะลุซุ้ม
ครับ
ยุคต้น
ขอบจะชิด
ขอบจะชิดข้างสองข้างครับ
ครับ เนี่ย
แล้วก็จะพา
ดูด้านหลังอีกสิด้านหลังด้านหลังก็เหมือนกัน
ผมพลิกมาให้ดูด้านหลัง
เห็นไหม เนี่ยเป็นร่องขีดขีดเห็นไหม
ด้านหลัง
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเข้ากล้องขยายให้ดูหน่อย
อ่านี่ฮะ เนี่ยเนี่ยทีเด็ดเลยเห็นไหม คือพระเลียนแบบจะทำไม่ได้อาจารย์ปู เดี๋ยวนะค่อยๆซูมค่อยๆซูม ค่อยๆซูมนะให้มันมันลายมันเบลอเบลอ อ่านี่นี่อย่างนี้ยังชัดกว่าเนี่ยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวครับ เข้าเข้าใหม่
อ่าอ่า อ่าเห็นไหมเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆดูทีฮะ เนี่ย
ลายแตกไม่เหมือนกัน
<laughs> เออเอาดิ
บางบางบางท่านเขาก็ว่าเอ๊ะเอาผ้า มาให้ดูอย่างนี้มันก็หากันยากครับ ไม่นานหรอก ทุกท่านก็คงจะได้พระอย่างนี้เพราะว่า อาจจะมาดูคลิปนี้ไว้เป็นตัวอย่าง
ครับ
เพราะว่าพระนั้นเขาเล่นกันหลายพิมพ์นะครับหลายพิมพ์
ครับ
บางท่านเขาก็รู้ เพราะว่าคนที่มีอายุนั้นเขารู้ดีอยู่แล้วว่าพระนั้นเขาเล่นหลายพิมพ์แล้วก็บางท่านเขาก็มีพระดีๆไว้เยอะ
ครับ
ไม่มีใครเอาออกมาให้ดูบ้างครับผมจะส่งองค์นี้ให้ดูครับ
ครับดูเนื้อฮะดูเนื้อนะฮะเป็นไงครับสวยไหมฮะด้านหน้าแตกรอยแตกรอยราน สวยจริงๆครับดูความเกร่ง ความเกร่งของพระหนึกนุ่ม
ครับ
นี่นี่ถ้าได้สัมผัสเหงื่อสักหน่อยนะเนื้อจะหนึกนุ่มโอ้โห
เนื้อจะหนึกนุ่ม
ครับผม
ก็อยากให้สมาชิกทุกท่านนั้นเลย รู้ว่าพระยุคต้นเป็นทรงอย่างนี้แล้วก็ผมจะเอามาให้ดูทุกครั้งนะครับเรื่องดูพิมพ์ต่อไปเพราะว่า
ครับ
อยากให้ทุกท่านนั้นรู้พิมพ์ด้วย
ครับ
ครับ
อย่างน้อยเผื่อ เพื่อนๆไปเจออย่างเงี้ยใช่ไหมเอ๊ะนี่เขาเป็นพิมพ์อะไรอาจจะเขี่ยทิ้งอย่าไปเขี่ยทิ้งนะ
ใช่ อาจจะ เจอ เจอทรงนี้หรือว่าเป็นพิมพ์อื่นก็แล้วแต่นะ
ครับ
ถ้าเป็นยุคต้นนั้นก็จำไว้นะครับว่า ด้านข้าง
ขอบชิด
ขอบชิดทั้งสองข้างเลยแล้วก็ปลายเกศของพระ
ครับ ไม่ทะลุ
ไม่ทะลุซุ้มนะครับ
ครับ
ถ้าว่าทะลุซุ้มก็
เป็นยุคยุคปลาย
ยุคปลาย
ยุคปลาย
ยุคกลาง
ครับยุคปลายยุคกลาง
ครับ ยุคปลายยุคกลาง
ครับ
ครับก็ให้
เนี่ยเอกลักษณ์ของพระยุคต้นฮะ
ทุกท่านนั้นมีความรู้อย่างนี้แล้วก็ต่อไปก็
อ่า อ่าเห็นไหมด้านหลังก็เหมือนกันอีก
คนที่ว่าจะให้พระเช่าบูชาต่อไปก็คงจะยากหน่อยเพราะว่าทุกท่านนั้นก็ศึกษาพระนั้นร่วมกัน
ครับหลอกกันไม่ได้แล้วทีนี้
หลอกกันไม่ได้ครับเพราะว่า
<laughs> หลอกกันไม่ได้แล้ว
ดูพระจริงๆนั้นต้องดูที่เนื้อก่อน
ถูกต้องครับ
พอดูที่เนื้อเสร็จให้สังเกตพิมพ์พระก่อน ถ้าสังเกตพิมพ์พระนั้นได้ก็จะจำพระนั้นได้แม่น
ครับ ก็เนี่ยถึงว่าเอาออกมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาร่วมกัน
ครับ
นะฮะเผื่อบนหิ้งเพื่อนๆมีใครจะไปรู้อ่ะ เพราะพระเงี้ยรุ่นปู่รุ่นย่าเขาเก็บไว้อ่ะ
ใช่ ใช่
เนี่ยก็นี่ก็เหมือนกันเนี่ยเขาเก็บไว้ก็ไม่ได้มาใช้เลยอ่ะ
เขาเก็บไว้ก็
อยู่ในกล่องจนแกะออกมาจนเรียกว่าโอ้โหกว่าจะแกะออกมาได้
ตอนใหม่ก็มาดูว่า
ครับ
พระ ดูไปเหมือนใหม่
ครับ
พอมาเข้ากล้องเข้าอะไรดูโอ้โหเนื้อแตก
โอ้โห ร้องโอ้โหเลยใช่ไหมทีแรกเราก็นึกว่า <laughs> พอมาขึ้นกล้องเท่านั้นแหละ
ครับ ครับนี่เลยครับ ครับ ก็ให้ ความรู้กับสมาชิกเท่านี้ต่อไปก็จะเอาองค์อื่นมาให้ดูต่อนะครับ
ครับครับ